ครับ
คุณพัชระอาการวันนี้ที่มาเป็นไรคะ
ปวดที่เข่าอะครับ ปวดมา5 เดือนประมาณ
ปวดมา5 เดือน
นี่มันบวมๆอยู่นะ
มันจะบวม ค่ะ
พับขาเจ็บแต่ว่าไหวอยู่แต่ยืดไม่ได้100%เวลาเรายืดขามันไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ค่ะ
ถ้าเดินเหมือนคนพิการเลยนะเดินแปลกๆเลย
ก็คือ แต่ไม่ดูไม่ค่อยออกอ่ะ
ดูไม่ค่อยออก
ดูไม่ค่อยออกว่าเราขามีปัญหาถ้า ดูไม่ค่อยออกนั่งยองๆพวกนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้หมดเลยใช่เหรอแต่มันตึงหน้าขา
แต่มันตึง
ตึง
มันตึง
แต่ปกติผมไม่ปวดก็นั่งแบบนี้มันก็ตึงอยู่นะ
หน้าขา อ่า
ค่ะ เป็นมานานหรือยัง
5 เดือน
5 เดือนนะคะ เป็นแค่ข้างเดียวหรือว่าทั้งสองข้าง
ข้างเดียวครับ
ข้างเดียวโอเคมาหาอาจารย์เลยค่ะ เรากำลังทำการเคาะเส้นให้กับคุณพัชระมาจากกรุงเทพนะคะอาการของวันนี้ที่มาเกิดจากข้อเข่านะคะฝั่งซ้ายนะคะข้อเข่าฝั่งซ้ายจะ
แต่จริงมันไม่ได้เป็นเหลี่ยมนะงอครับ
งอขาไม่ได้นะคะจะงอไม่ได้
ที่จุดสำคัญมันอยู่นี่ครับ
นะคะ
เนี่ย
แล้วก็คือจะเดินกระเพกนะคะจะยืดไม่ได้
มันจุดสำคัญ มันปวดนี่
จะนั่งยองๆ
มันจะเข้าเนี่ย
เพราะนี้จะลำบากนะคะจะตึงนะคะ
เราต้องต้อมข้างหลังก่อน
ท่านผู้ชมนะคะขาของเขาสังเกตได้เลยนะว่าอีกข้างหนึ่งลงพื้นได้อีกข้างหนึ่งลงไม่ได้เลยนะคะก็คือว่ามาห่อพ่นแล้วเป็นไงบ้างล่ะ
ก็ไม่ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ไม่แต่ว่าถามว่าดีไหมร้อนดีหอมถูกใจฉีดทุกวันแหละ
เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ เออ
ค่ะ
ไม่เหนียวตัว
ค่ะ
สำหรับที่คนเป็นน้อยๆนะ น่าจะหายนะตัวเนี้ย
ค่ะ โอ้เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเอางัดเข้ามายกเข้ามา โอ้เยอะได้เยอะแล้วใช่ไหมคะ
ปกติจะได้ขนาดนี้
ปกติก็คือจะได้ระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวนี้คือ งอขึ้นมาได้เยอะแล้วนะคะ
นะ
คือปกติตอนที่ปวดเนาะ ยกไม่เป็นประเด็น แต่ว่าเวลาเราแบบเนี้ยโอ้โอ้โอ้
ใช่มันล็อกลงไม่ได้เพราะเสียวมันเสียวเลย
ใช่ครับแต่ว่าถามว่าชี้ได้ไหมยืดได้ไหมได้ปกติ
มันได้อันนี้จะทำให้ว่าไอ้ตรงที่ปวดเนี่ยทำให้มันปวดดูที่ทำแล้วเอาลองดู ไอ้ที่ว่าโอ๊ยโอ๊ยอ่ะ
มันเบาขึ้น
<laughs> เอาให้มันโอ๊ย
อันนี้สิ่งเนี่ยเดี๋ยวขึ้น
ดูยังตรงนี้ยังไม่ทำ
หัวเข่ายังไม่ได้ทำ
เพราะตรงนี้แค่
ข้างๆ
เป็นหลังให้เฉยๆ
ครับ เองเนาะแล้วก็
ใช่
อะไรดีก็ซื้อมากินคอลลาจงคอลลาเจน เขาบอกว่าดีดีดี เอามาเลยในเพจ แต่เจอพัชระไม่ได้สักตัว ตรงบันไดเมื่อก่อน เมื่อก่อนถ้าเหยียดข้างนี้ไปนะครับเหยียดไปปุ๊บถ้าลงแบบนี้โอ้โห แบบ แต่ตอนนี้โอเคอยู่นะ
ตอนนี้โอเคนะคะ
ไอ้ขึ้นไม่ใช่ประเด็นขึ้นมันก็ดีอยู่แต่ว่าตอนนี้มันคล่องกว่าเยอะไง
ค่ะเวลาปกติเนี่ยเอาขาที่เป็นลงเนี่ยจะลงไม่ได้
ลงได้แต่ว่า
มันจะเจ็บมาก
ถ้าขาที่สองอ่ะต้องอยู่ในระดับเดียวกันแล้วก็ไปปุ๊บไปปุ๊บแต่ถ้าเกิดไปก่อนแล้วก็ลงไปขั้นต่อไปเลยเนี่ยโอ้โหเต็มหมดเลย
ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วนะเมื่อกี้ที่เดินบันไดไม่เป็นนะคะ
เมื่อกี้คล่องมาก
คล่องขึ้นนะคะแต่ว่ายังไม่หลุดหมดหรอก
ถ้ามา 700% ตอนนี้ คิดว่าไปแค่40แล้วแหละเหลือสัก 60 ที่ให้60เพราะว่าขามันยังยืดตรงไม่ได้100%นี่นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ค่ะ
เนี่ย เมื่อก่อนได้แค่นี้ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะสองขามันต้องเสมอกัน
ค่ะ
ต้องรอดู
อีกแล้วสองรอบได้ของคุณเพราะว่าขาที่เมื่อกี้ที่ยังเห็นว่ามันยังไม่ลงพื้นถึงขนาดนั้น
หลังจากนี้ คือ
พึงพอใจขนาดไหน
ที่นี่เจ็บ เราต้องยอมรับเรื่องการเจ็บก่อนนะ เราทนตรงนี้ได้นี่ถือว่าเราโชคดี
ค่ะ
แต่ถ้าคนที่กลัวว่าเอ้ยนวดแล้วเจ็บอ่ะ
ค่ะ
เลิกคิดเลยคุณก็ไม่หายหรอก
ค่ะ
แต่ถ้ามีความรู้สึกว่าวันนี้ถ้าเราทนได้ในการที่โดนนวดอ่ะ เราก็มีโอกาสอยู่นะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่นวดอ่ะ ไม่ทำเหมือนอาจารย์เนี่ยคุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่ จะคิดว่ามันจะหายกับตรงนี้เลยแหละ
ค่ะ